ครับขณะนี้เวลา 14:10 น.นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงบ่าย นะครับ ครับก็ช่วงบ่ายนี้นะครับคุณเจ้าท่านได้จาริกธุดงค์มุ่งหน้าไปยัง ผานะครับ <coughs> ผาตะลุงนะครับ โอ้ผาเก้าสัมพันธ์ ครับผาเก้าสัมพันธ์ จะผ่านจุดน้ำตก
ไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆเลย
ไปได้ไหมพี่
ไปเลยครับไปเลย
มันจะแคบๆแบบนี้แหละ ต้องวิบาก <laughs> แบบของพี่มันเล็กมันเตี้ยล่ะ นี่ครับนักปั่นพลังบุญนะครับ
ได้อยู่ครับไป
ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์สมบูรณ์นะครับ ท่านก็เตรียม ได้เก็บภาพ ให้พี่น้องญาติธรรมได้รับชมกันนะครับเนาะ ภาพสวยๆนะครับ เป็นภาพสวยๆนะครับเป็นภาพเส้นทางการจาริกธุดงค์ นะครับ แต่ว่ารถพี่ๆท่านจะเล็กไปหน่อย มันจะต่ำนะครับเนาะ
เจ้าเหยียบซ้าย
การขับนี่ก็จะยากหน่อย
ซ้ายรถหน่อยนี่
นี่
เหยียบซ้ายเลยนะครับให้รถไปหน่อยกล้องจะได้สวย
<laughs> เส้นทางนี้ก็จะเป็นหินนะครับนี่ตามธรรมชาตินี่จะมีแต่หินนะครับ เป็นหินต่อจากวัดป่าลานหินตัดขึ้นมา แต่จุดที่ตัดหินน่ะส่วนมากแถวนี้ จะมีบ้างเป็นบางช่วงครับ จะมีบ้างเป็นบางช่วง เป็นเส้นทางธรรมชาติ เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทาง พี่น้องเก็บเห็ดนะครับ เก็บเห็ด นะครับก็อาจจะมีสั่นบ้างนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยญาติธรรมด้วย เพราะว่าผมไม่ได้เดินตามเส้นทาง เดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหลังให้ญาติธรรมได้รับชม
ต้องกลับวัด ขอเจริญพรเจริญธรรม ญาติโยม โยมน้องทั้งหลายดูหน้าพี่ไว้เด้อ ถ้าพี่ตายกลางป่านี้ก็เผาในป่านี้เด้อ
<laughs>
ไม่ต้องเอาไปไหนนะเผา
ครับนี่ก็ ท่านคอย ดู ด้านหลังนะครับให้พี่ๆน้องให้พระเจ้านะครับเนาะ มีเก็บท้ายรายการให้ด้วย กันหลงทางหลงป่า นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหลังด้านหน้า ให้ญาติธรรมได้รับชมเส้นทางการจาริกธุดงค์ ซึ่งระยะทางนะครับก็เหลืออีกหลายกิโลอยู่นะครับเนาะ จะเดินลัดเลาะไปตามนี่แหละครับป่ายูคาลิปตัสนี่แหละครับ
ผมก็ตื่นพร้อมหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อทำวัดผมก็กรีดยางอยู่ อ๋อตอนนั้นน่ะครับอยู่ข้างหลังเมนนะ
<laughs>
หลังเมนใช่ไหม เปล่าครับมันคนละป่าแต่ได้ยินเสียงอยู่
เสียงตีละครั้งบอก
ผมตื่นไปประมาณ ตี 2หลวงพ่อตื่นตี 3:30 ตี 3 ครึ่งก็ตีละครั้ง ครับ ตีละครั้ง ประมาณตี 2 ตื่น
นี่ครับ
ผมไม่ได้นอนหรอกผมไม่กรีดยาง คิดถึงแต่ มาทำบุญวัดนี่
คือเขา ลูกน้องเข้ามา
อะไรคือสมาธิ สมาธิตั้งมั่น ว่าเดินทางไกลเนี่ยเดินวันละ10 กว่ากิโล อานิสงส์ของการ เดินธุดงค์นี่แหละ บางคนบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการเดินธุดงค์ได้อะไร ความอดทน
กายแก้ว มันมีกายแก้ว
มาตอนเป็นเด็กอยู่พ่อพาไปเนี่ยหลวงพ่อพงเนี่ย บ้านพ่อหลวงพ่อพงเนี่ย ก็เห็นหลวงปู่ทาท่านก็สวดอย่างเงี้ย ใช่ไหม
นครนายกก็สวดบาลีโยมมาลพบุรีก็สวดบาลีเพิ่งมาร้อยเอ็ดเนี่ยที่เห็นเขาสวด แต่วัดอื่นเขาสวดบาลีนะคะจะมีวัดเนี้ยวัดเดียว
นั่นเลย
ที่สวดอย่างเงี้ย
มันคือมัน ว่าอยู่ตัวเองออกไปเนี่ยมันอยากจะเป็นอย่างนี้ไง
นะครับมุ่งหน้าไปยัง ผาตะลุงครับ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับอาจารย์
ยัง
ครับยังไม่ถึงครึ่งจุดที่ไป
ต้องให้ได้ครึ่งก่อนค่อยพัก
ครับ
ให้เลยครึ่งไปก่อนอย่างนี้ เอาแล้วทำไมไปเดินลัดไปนู่น ก็โค้งนี่สิ อย่าแตกแล้วนะครับไม่แตกไงก็ทางเส้นเดียวกัน
เดี๋ยวผมจะลัดเลาะไปฝั่งนี้ครับ พระอาจารย์ครับ
อาจารย์สนามเพชรเม็ดงามอ่ะ เพชรเม็ดงามมีได้ก็น้อยเม็ด
อาจารย์บอกว่าตั้มดั้มซิ่งนะครับได้ช่วยเผยแผ่ ทางพระพุทธศาสนาให้นะครับ
ความอดทน เอาใหม่นะครับพร้อมเพรียงกัน เพชรเม็ดงามมีได้ก็น้อยเม็ด
คนใจเพชร
ได้
น้อยนักหนา
เพชรเม็ดงามก็ต้องผ่านกาลเวลา คนใจกล้าก็ต้องผ่านความอดทน ทางมองพาวันนี้พระคุณเจ้าสมบูรณ์นะครับ
เกิดเป็นคนต้องหมั่นขยันเอ่ย
สาธุ
ธรรมดาเลย
ครับอาจารย์ ผมบอกข่าวในไลฟ์สดนะครับอาจารย์ พี่น้องที่ ครับพี่น้องที่รอที่อยู่ละแวกใกล้ๆนะครับก็จะได้รู้นะครับว่าเย็นนี้ คณะพระธุดงค์ท่านจะพักจำวัดที่ไหนนะครับ ก็พรุ่งนี้เช้านะครับก็จะมี พี่น้องจะทำทางชาวตลาดนิคมนะครับ ซึ่งพระคุณเจ้าท่านจะพักจำวัดที่วัดตลาดนิคม ซึ่งใกล้กับตลาดสดยามเช้านะครับ คิดว่าญาติธรรม พี่น้องนะครับคงจะไปร่วมตักบาตรเช้าน่าจะเยอะครับพรุ่งนี้นี่ ครับอาจารย์ แล้วก็ตอนเย็นนี่ก็ ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับเหมือนกับเมื่อคืนที่ผมมาถ่ายทอด
หวังหาเด้อ
ให้ญาติธรรมได้รับชมนะครับ
เอาบัลลาดรอบอ่ะสวดแบบบัลลาด
น่าจะคนเยอะอยู่ครับอาจารย์เมื่อ เย็นพรุ่งนี้นะครับเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้ตลาดนิคม ตลาดสดคนจะเยอะครับ นั้นพี่น้องจะเยอะมากแล้วก็ จะออกมาทำบุญตักบาตรกันเยอะนะครับอย่างเมื่อเช้านี้ก็ พี่น้องชาวบ้านบ้านสายที่3นะครับที่มาร่วมทำบุญตักบาตรเช้า อาหาร ข้าวปลาอาหารก็เยอะนะครับเพียงพอ พระคุณเจ้าท่านเพียงพอฉันนะครับ เหลือเยอะเลยนะครับเนาะอย่างผมก็เอา ลงทานขนมจีนน้ำยามาแล้วก็ พี่น้องชาวบ้านก็มีข้าวปลาอาหารมาหลายๆท่านนะครับเนาะ มารวมกันนะครับเนาะ ซึ่งเหลือจากท่านฉันแล้วนะครับก็เหลือเยอะนะครับพี่น้องท่านก็แบ่งกัน ได้ห่อ กลับบ้านฝากลูกฝากหลานที่บ้านนะครับเนาะสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ ทางบ้านด้วยนะครับ ดอกกระเจียวเยอะครับอาจารย์เนี่ย อันนี้จะเป็นดอกกระเจียวต้นดอกกระเจียวนะครับญาติธรรมเนี่ย จะเป็น เขต
ดอกออกไปแล้วใช่ไหม
ครับเขตอุทยานแห่งชาติ ดอกตอนนี้เป็นช่วงต้นแล้วครับอาจารย์เมื่อกี้ผมเดินมายังเห็นดอกอยู่ เห็นดอกหนึ่งครับดอกแดงแดงแต่ตอนนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วง เกิดต้นหมดแล้วครับนี่